ข่าวดีสำหรับแฟนเพลงของลิซ่านะครับ เพลงชื่อ LALISA นั้นเข้าสู่อันดับที่ 2 ใน Global Charts ของ Billboard ทั้ง 2 ชาร์ต ไม่ว่าจะเป็นชาร์ตที่รวมศิลปินจากอเมริกาหรือไม่ก็ตามนะครับ โดยที่อันดับ 1 ยังคงเป็น Stay ของ The Kid Laroi Justin Bieber อยู่ ส่วนอันดับที่ 3 Ed Sheeran ครับ Bad Habits อันดับเพลง 2 ชาร์ตนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือน กันยายนปี 2020 นะครับ และศิลปินไทยคนแรกที่ทำได้ก็คือน้องสไปรท์และกายจีจีที่อันดับ 89 เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมปี 2021 นี้แหละ ชื่อเพลงว่าทน ส่วนลิซ่านั้นถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยแต่ก็นับว่าเป็นศิลปินเกาหลีนะครับ ในความเป็นศิลปินเกาหลีนี้และในฐานะ Blackpink ก็เคยมีเพลงติดชาร์ตนี้รวมทั้งขึ้นอันดับหนึ่งมาแล้ว 2 เพลงด้วยกันนะครับ ทั้งที่เป็นอันดับ 1 แล้วก็เป็น Top 10 ด้วย ถึงแม้ว่าจะนับว่าลิซ่าเป็นคนไทยคนแรกที่ได้อันดับ 2 ใน 2 ชาร์ตนี้ แต่ก็ยังคงถือว่าเป็นศิลปินเกาหลีอยู่นะครับ และในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราก็ต้องดีใจเราก็ใช้คำว่าเป็นคนไทยคนแรกได้ แต่ใช้คำว่าเป็นศิลปินไทยคนแรกไม่ได้นะครับ ในชาร์ต Hot 100 ของ Billboard นั้นลิซ่าก็เข้าสู่อันดับที่ 84 กับเพลง LALISA เช่นกัน ส่วนเพลง Money ได้อันดับที่ 24 ในชาร์ตที่ไม่มีอเมริกาและอันดับ 44 ที่ชาร์ตมีอเมริกาครับ